สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ บ้าน สามแยกพัฒนา บ้านสามแยก เลยไปอีกบ่
เลี้ยวขวาอยู่ทางใหญ่
ฮะ
เลี้ยวขวาทางใหญ่พู้น
ทางใหญ่
คนบ่
โอ้ผลทางใหญ่แม่นบ่
อ๋อ นั่นดิไปทางอากาศบ่
ไป
เลี้ยวขวาอากาศ คำตากล้า ฮะแมนตานนท์อย่าบอกว่านั่งพิงไฟอยู่ฮะ ไป
บักม่วงเป็นหมากแล้วบ่
มะม่วงป่า พอดีกิน เมื่อวานมะกอนพองไปเอามากิน พอดีบ่สมแห้ง ว้าอีหยังคือออกดอกโอ้ยว่าแม่นมากอะนะ ดกแท้แต่ว่าข้าเจ้าไปต่อยเอาจนสิเบิดแล้วล่ะวะ
ป้ายเหลืองๆขวามือ
<laughs> ถอยถอยถอย โอ้มื้อนี้หมอกหลายจังว่าอากาศหนาว ลานมัน
ใส่ลานวัน
นี่เด้ป้ายมัน
ทางป้าย
ลานมัน
สาวข้างล่างนี่
เหรียญทอง
แม่นบ่
โอ้
เขาขายน้ำปั่น
2 บาท 60 2 บาท 70พุ่นน้ำมัน เกือบ3 บาท
เราขี่แล้วนี่ล่ะ
เลี้ยวขวาเลยป่ะ
เลี้ยวขวาเด้
ขวาเนี่ย
เอานี่ซอย วันนี้หมอกหนานะอีกสิ
เลี้ยวซ้ายซ้ายใช่บ่ซ้ายนี่แม่นบ่
เออ
ซ้ายนี่ล่ะ
นี่บ่
ครับ
เลี้ยวซ้าย
โอ้เขาไปในพุ่นอีกบ่เดี๋ยวนี้
นี่เข้าไปนี่
ตอนนี้ ย่างไปเลย
เข้าไปโลด
เลี้ยวค่ะ
แต่คอยบอกรถตู้มาเมื่อน่ะเขายังบอกมาบ่
<laughs> มันเลี้ยวเลี้ยวหลายเลี้ยวหลายติ
ก็ มองใหม่
นี่ล่ะ
ว่า
นี่ล่ะ
นี่บ่
เป็นสังกะสีของกล้วย
ถึงแล้ว มาส่งเพื่อนบิ๊กนะคะ บ้านน้องแสนคำนะคะ โอ้ย อากาศเย็น
เอาวะ
หนาวคักหนาวแน่ ปาดลงรถแห่งเย็นเนาะ
ไปบขสจะบ่รู้บ่
เออ พากันไปขึ้นนั่นอยู่เลยนี่บ้านเพิ่นนะคะถึงแล้วโอ้มาก็ต้อนรับดีขนาด
ขี่อ้อมขึ้นนี่ก็ได้พ่อมันอ้อมมันสิอ้อมออก
มันมีทางออกบ่
นี่บ่เฮือนหลังนี่บ่เฮือนแก
เรียนมา
แม่หรือเมียน่ะ แม่บ่
ใช่
แม่ตัว
มันมีเมียเหรอเนี่ยเดือนมีนาเดี๋ยวมันก็แต่งแล้วมันบอก
โอ้ บ่แม่นผู้นี้บ่
อันนั้นแม่เพิ่น
แม่แม่
โอ้
อันนี้ก็ได้เมียอีหยังคือสิเฒ่าแท้ เพื่อนเฮ็ดใหม่ กินหยังอีก ปูออกมานั่ง ตากแดดแต่เช้าแดดยังบ่ทันได้ออก รถน้ำแข็งมาพอดี โอ้เย็นจะจ้อยบิ๊กเอ้ย <coughs> โอ้ยคันพอ <laughs> มาทันพอดีอยู่เนาะ โอ้เย็นคัก มา <laughs> สวนสนามจนดำเบิด
เอ้ยมาทานเลย
เออ
เอาไปครับผู้ใส่หน่อย
อยู่วานอนเลยอยู่บขสวานอน โอ้ยเย็นคัก
โอ้ยเจ็บแล้ว
สุดเลย พุ่นน่ะกระเป๋าเป้ ผลึก <laughs> เอา
จักมือมาแบบนี้
<coughs> โอ้ยมาเทื่อละ2-3มื้อหนึ่ง23นี่ก็กลับอีกล่ะ
อืม
<laughs> ขี้มูกย่อยตลอดที่มาบ้าน พิงไฟนี่ อากาศก็หนาวนะคะ เอาอันนั้นมาอุ่นไหมเอาต้มเครื่องในนะ <coughs> เอ้ยมันสิปิ้นหนนะ มันสูง โอ้เย็นแท้มื้อนี้ หนาว
เสื้อผ้าบ่ได้ซักเลยได้ที่มานำน่ะ
เอาไปลงถังเลย
น่ะเอาแท้อันนี้
<laughs> อยู่พุ่นบ่จักหนาวบ่
บ่แท้
เออ ดีแหละตัวหั่นบ่
น้ำงามเลย
เออบ่ได้อาบได้หนาวปานนี้
<laughs>
ย่านหนาวคือ
ก็จะมาบอกกันอาบน้ำยังแต่เช้าแถวบ้านนี่ ถึงบ้านแล้วนะคะ